ผลลัพธ์ของการให้ สร้างอัลกอริทึมตัวนี้ที่ว่า NetFlix Price เนี่ยนะครับก็มีผลต่อระบบการแนะนำหนังของเขาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ NetFlix คาดว่าอัลกอริทึมของเขาจะช่วยประหยัดเงินถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ นะครับเพื่อรักษาฐานลูกค้าเก่าไว้ นะครับ ข้อมูลพฤติกรรมในการ ดูหนังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอามาจาก การจัดเรตติ้งหนังการค้นหาหนังว่าค้นอะไรบ้างการเวลาที่ดูหนังดูจากแพลตฟอร์มอะไรเป็น Apple เป็นแล็ปท็อปเป็น Samsung เป็นทีวีเป็น iPad หรือเป็นมือถือนะกดหยุดเมื่อไหร่นะครับลักษณะรายการที่ดูกับแพลตฟอร์มที่ดูอยู่ตอนนั้นนั้นมีการกลับมาดูหนังที่เคยกดค้างไว้หรือไม่นะครับแล้ว นำมา ซึ่งการทำนายผลที่เกิดขึ้นในอนาคตได้แม่นยำนะครับ ด้วยเหตุที่เขามีพฤติกรรมแล้วก็นำมาวิเคราะห์นั้นสามารถที่จะทำให้เขา นำมาทำนายว่าลูกค้าจะดูหนังประเภทไหนบ้างและเป็นที่มาของการสร้างหนังเรื่องแรกชื่อ House of Cards นะครับมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตอนใช้เงินถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่ครั้งยิ่งใหญ่มากๆนะครับแต่ประกบสมสำเร็จครับคุ้มคุ้มค่าเงินที่ลงทุนไปนะฮะเพียง ยี่สิบหก ตอนเอา ยี่สิบหก หาร ด้วยหนึ่งเอาหนึ่งร้อยล้านหาร ยี่สิบหก นะครับก็คือนั่นคือมูลค่าต่อตอนนะครับ หนังเรื่องนี้ออกฉายแล้วก็มียอดขายถล่มทลายนะครับผู้ใช้จะสามารถจะมีคอลเลกชันของหนัง Netflix ที่ชื่นชอบโดยโปรแกรมจะจัดเรียงเป็นแถวและแยกประเภทหนังที่เลือกไว้ตั้งแต่ตอนสมัครสมาชิกแนะนำหนังจากที่ผู้ใช้ทุกคนให้เรตติ้งหนัง นะครับซึ่งก็คือจะเป็นเฉลี่ยค่าจัดเป็นอันดับ top สิบ นะครับหรือบางทีก็เรียกว่า top สิบ นะครับ แนะนำหนังเรตติ้งในปัจจุบันดูประวัติการเช่าหนังการให้งานใช้งานของ Netflix ของแต่ละคนว่าหนังเรื่องไหนลูกค้าชื่นชอบมากที่สุดเรียงลำดับนะครับหนังที่ลูกค้าดูค้างไว้ล่าสุดเพื่อสมาชิกกลับมาดูได้อีกครั้ง ภายหลัง หรือสามารถหยุดเรื่องหนังเหล่านั้นถ้ามันมีความรู้สึกไม่อยากดูต่อแล้วนะครับแนะนำหนังวิดีโอที่คล้ายกันกับที่มีอยู่นะครับเพราะ Netflix เชื่อว่าเมื่อลูกค้าดูหนังเรื่องนึงแล้วก็จะชอบหนังเรื่องอื่นไปด้วยนะครับซึ่งแนวคิดคล้ายๆกันซึ่งอันนี้ก็ในหมวดของ Big Data ก็คือเรื่องของการใช้ Association Rule นะครับการทำนายสิ่งที่มักจะเกิดไปพร้อมๆกันนะครับ ฉะนั้นก็ขอจบการแนะนำ กรณีศึกษาสำคัญของ Big Data ไว้เพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะแปลประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเอา Big Data ไปใช้ประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ